มีดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับใน TikTok ของผมนะครับที่ผมไปกินหมูกระทะนะครับค่าครองชีพที่ออสแพงไหมครับวีซ่าเกษตรที่ออสมีไหมอันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามเยอะมาก สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่อง Porplew นะครับกับช่วง Q and A นะครับครบรอบ สาม เดือนแล้วนะครับที่ผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาตอบคำถาม Q and A นะครับถามปุ๊บตอบปั๊บนะครับแบบสั้นๆง่ายๆได้ใจความครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลยครับผมพี่ใส่ชุดสีสะท้อนแสงทำงานรปภใช่ไหมครับ คำตอบคือไม่ใช่นะครับการใส่ชุดสีสะท้อนแสงที่ออสเตรเลียนะครับก็คือเป็นชุด safety นะครับสำหรับโรงงานนะครับโรงแพ็คนะครับสำหรับงาน construction ครับงานก่อสร้างอะไรเงี้ยครับทุกคนต้องใส่นะครับทั้งสีเหลืองนะครับสีส้มสีชมพูสีต่างๆนะครับสีสะท้อนแสงนั่นเองครับผมรีวิวการขอวีซ่าปีที่สองหน่อยครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังมาเก็บวันนะครับปีที่สองอยู่เนาะก็คือต้องเก็บให้ครบแปดสิบแปดวันนะครับตอนนี้ยังเก็บไม่ครบนะครับเพราะว่ามีบาง week ที่แบบทำงานได้น้อยนะครับบาง week ที่ติดโควิดนะครับก็คือ week นี้นั่นเองนะครับผมก็คือตอนนี้กำลังติดโควิดอยู่นะครับผมถ้าผ่านเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิวนะครับการขอวีซ่าปีที่สองมาให้ทุกคนดูนะครับผมสำหรับเด็ก work นะครับเด็ก work and holiday นะครับที่กำลังขอต่อวีซ่าปีที่สองเนาะตอนนี้ของผมเหลืออีกประมาณ สองถึงสาม week นะครับสำหรับใครที่อยากคุยเรื่องการหางานการทำงานนะครับที่ออสเตรเลียนะครับเดี๋ยวเข้ามากลุ่ม Open Chat นะครับที่ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับผมด้านล่างของคลิปนี้เนาะเดี๋ยวก็มาคุยกันนะครับว่าเรื่องงานเป็นยังไงนะครับหรือว่ามีงานที่ไหนก็มาบอกต่อกันนะครับเพราะว่าถ้าตอบในนี้คือยาวแน่นอนครับผมสามนะครับเป้าหมายที่ออสเตรเลียนะครับก็คือ พี อาร์ ครับผม อ่ะต่อข้อสี่เลยแล้วกัน แล้ว พี อาร์ คืออะไร พี อาร์ นะครับก็คือ permanent resident นะครับผมก็คือการที่เราสามารถมีวีซ่าแล้วอยู่อาศัยที่ออสเตรเลียได้อย่างถาวรนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะต้องมีการต่อวีซ่าทุกๆห้าปีอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีเงื่อนไขของแต่ละวีซ่าเนาะพี่จะกลับไทยไหมคำตอบก็คือกลับครับผมแต่ว่าจะไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่นะครับผมก็คุณตาคุณยายก็รออยู่ที่บ้านนะครับน้องๆถามว่าไปเรียนภาษาที่ไหนครับสำหรับผมนะครับไม่ได้ไปเรียนภาษาที่ไหนเลยนะครับ ไม่ได้เรียนเลยครับผมก็คือเรียนจาก YouTube นะครับเรียนได้จากห้องเรียนนะครับก็คือตอนมหาลัยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ไปแลกเปลี่ยนนะครับที่อเมริกามาประมาณสี่เดือนนะครับผมเป็นโครงการ Work and Travel นะครับผม ปี สองพัน สิบแปด นะครับ หลายปีมาแล้วเนาะ มีวิธีฝึกภาษาอังกฤษยังไงนะครับ แชร์วิธีการหน่อย ก็คือหลักๆก็ต้องเอาตัวเองนะครับ ไปอยู่ในที่ที่มันสามารถได้ใช้ภาษาอังกฤษเยอะๆนะครับผม อย่างเช่นดูหนังนะครับ การทำงานก็คือไปทำงานกับบริษัทต่างชาติ จะต้องใช้ภาษาอังกฤษในการพูดคุยในการพิมพ์ในการสื่อสารนะครับผม แล้วก็อย่างเช่นไปต่างประเทศอะไรเงี้ยครับ ก็มีเพื่อนต่างชาติ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาษาอังกฤษผม improve ขึ้นนะครับ มันพัฒนาขึ้นนะครับผม แล้วก็ที่มหาลัยของผมนะครับ ก็จะมีพวกชีตหนังสือการสอนอะไรเงี้ยครับ ก็จะเป็น textbook ภาษาอังกฤษเป็นหลักนะครับผม ก็เลยจะได้มาจากจุดนี้ด้วยครับผม เด็ก work and holiday นะครับ ถามว่ากดโควต้าต้องทำบุญที่ไหนครับผม สำหรับผมนะครับ สำหรับสายมูทุกคนนะครับ ผมไม่ได้ทำบุญที่ไหนเลยครับ แค่ซ้อมการกรอกข้อมูลครับ ตอนกรอกข้อมูลแบบให้เร็วที่สุดนะครับผม กรอกเร็วเสร็จก่อน แล้วก็ใช้เน็ตเร็วๆด้วยนะครับผม ถ้าเน็ตไม่เร็วใช้ไม่ได้นะครับผม ถ้าเน็ตไม่เร็วก็ไม่ทันคนอื่นนะครับทุกคน อยากไปทำงานนะครับ แต่ว่าพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ จะไปได้ไหม ถ้าคำแนะนำของผมนะครับ ก็ควรจะสื่อสารได้ในระดับหนึ่งนะครับ พูดภาษาอังกฤษขนาดไหนนะครับ ถึงจะได้วีซ่า Work and Holiday นะครับ สำหรับ Work and Holiday ที่ผมมานะครับผมก็ขั้นต่ำนะครับ ต้องได้คะแนน สี่จุดห้า ทุก part นะครับ คะแนนเต็ม เก้า เนาะ ก็คือคนที่ได้วีซ่านี้จะสามารถพูดสื่อสารได้ในระดับหนึ่งนะครับผมก็คือสามารถมาทำงานที่ออสได้แบบสบายๆเลยครับผมฟังพูดอ่านเขียนก็คือได้หมดเลยนะครับวีซ่าเกษตรที่ออสมีไหมอันนี้เป็นคำถามที่มีคนถามเยอะมากครับคำตอบก็คือมีนะครับทุกคน แต่ว่าไม่ใช่ที่ประเทศไทยนะครับ ประเทศไทยไม่มีวีซ่าเกษตรนะครับ มีแต่ประเทศอื่นนะครับ ถ้าเอเจนซี่ไหนรับสมัครนะครับ ก็คือหลอกชัวร์หรือไม่ก็ถามเขาก็ได้ครับ ว่าวีซ่าที่จะสมัครให้เราเป็นวีซ่า subclass อะไรนะครับผม อืม อันนั้นคือเราก็จะรู้นะครับว่าวีซ่าที่เขาจะขอให้เราเป็นวีซ่าอะไร แต่ไม่มีวีซ่าเกษตรแน่นอนครับ ณ ตอนนี้นะครับ ณ ตอนนี้ อยากเรียนภาษาที่ออสนะครับ แต่ว่าไม่เก่งภาษามาเรียนได้ไหม คำตอบคือได้นะครับผม มาวีซ่านักเรียนครับ หางานหรือว่าหาที่พักยังไงนะครับสำหรับผมนะครับเป็นวีซ่า Work and Holiday นะครับก็คือจะไปหางานที่กลุ่ม Backpacker Job in Australia นะครับผมก็คือจะเป็นกลุ่ม Facebook นะครับผมแล้วก็จะมีพวก Contractor นะครับที่เขามาหาคนในนั้นนะครับผมก็ติดต่อจากในนั้นนะครับ Contractor นะครับเขาก็จะมีที่พักมาให้ด้วยนะครับถ้าไม่มีจริงๆนะครับแล้วก็ให้เขาช่วยหาได้นะครับผมก็ใช้วิธีนี้นะครับก็คือส่วนใหญ่จะเป็นงานฟาร์มด้วยครับผมทำไมที่นี่เขาไม่ใส่แมสนะครับสำหรับผมก็ไม่ได้ใส่นะครับ ก็เลยติดโควิดมาตอนนี้นะครับผม แต่ว่าอาการก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผม เพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้บังคับนะครับ ไม่มีใครบังคับนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเนี่ยแหละครับว่าจะใส่หรือไม่ใส่อยากป้องกันตัวเองหรือเปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นนะครับ ที่ควีนส์แลนด์ตอนนี้นะครับผม ก็ส่วนน้อยมากนะครับที่จะใส่นะครับผม ที่ออสเตรเลียมีจระเข้เยอะไหมครับ คำถามนี้นะครับเป็นคำตอบที่ไม่ใช่เป็นคำตอบสิเป็นคำถามนะครับที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่มาที่ออสเตรเลียไม่เคยเห็นจระเข้สักตัวนะครับแต่ว่าอาจจะอยู่ที่รัฐอื่นเมืองอื่นก็ได้นะครับทุกคนข้อนี้ไม่ทราบจริงๆครับตอนนี้นะครับเจอแต่จิงโจ้เจอแต่โคอาล่าครับผมแต่ว่าไม่เจอจระเข้นะครับไม่เจอเลยพี่มาออสต้องเรียนไหมครับแล้วเรียนโรงเรียนไหนคำตอบคือไม่ได้เรียนหนังสือสักตัวนะครับไม่มีโรงเรียนสักที่เลยครับผมเพราะว่าวีซ่าของผมคือ work and holiday นะครับ subclass สี่หกสอง นะครับผมก็คือตามชื่อเลยครับ work ก็คือทำงานนะครับ holiday ก็คือไปเที่ยวพักผ่อนอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือทำงานแล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนตามสบายเลยครับก็มีแค่นี้ครับผมไม่ได้เรียนจริงๆครับซึ่งเป็นวีซ่าที่ดีมากๆทุกคนทำงานอย่างเดียวเลยคำแนะนำในการเลือกงานนะครับอันนี้สำหรับตัวของผมเองนะครับ ก็คือผมเลือกที่เงินนะครับถ้ามีเงินนะครับผมก็จะไปที่นั่นนะครับถ้าที่ไหนให้เงินน้อยก็ไม่ไปครับผมเงินเป็นหลักครับมีเงินมีความสุขครับสำหรับผมนะครับ วีซ่าไหนของง่ายที่สุดนะครับคำตอบนะครับก็คิดว่าไม่มีครับผมแต่ละวีซ่าก็จะมีความยากง่ายของตัวมันเองนะครับผมแต่ถ้าวีซ่าไหนที่ใช้เงินน้อยที่สุดนะครับก็น่าจะเป็น work and holiday ของผมเนี่ยแหละครับผมเพราะว่าใช้ statement แค่หลักแสนนิดๆนะครับผมก็ได้เข้ามาทำงานที่ออสได้แบบหนึ่งปีเต็มๆขอปีสองได้ปีสามได้นะครับผมค่าครองชีพที่ออสแพงไหมครับสำหรับผมนะครับถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับอาจจะแพงแต่ว่าถ้าคิดเป็นเงินออสก็คือถูกนะครับทุกคนมีดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับใน TikTok ของผมนะครับที่ผมไปกินหมูกระทะนะครับก็ราคาประมาณสามสิบเก้าดอลนะครับแล้วคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งพัน บาทมีน้องบอกว่าแพงมากๆเออหมูกระทะบ้าอะไรโคตรแพงอะครับแต่ว่าหารู้ไหมว่าผมทำงานที่นี่นะครับสามสิบเก้าดอลใช่ไหมก็คือผมทำงานชั่วโมงละยี่สิบห้าดอลสองชั่วโมงนะครับผมได้ห้าสิบดอลผมได้ห้าสิบดอลนะผมเอาไปจ่ายค่าหมูกระทะสามสิบเก้านะครับผมก็ถือว่า มันสัมพันธ์มันสมดุลมันเขาเรียกว่าอะไร เออค่าครองชีพมันไม่ได้แพงครับทุกคนก็คือผมทำงานสองชั่วโมงผมกินหมูกระทะได้อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ซื้ออย่างอื่นของอย่างอื่นก็ราคาถูกครับราคาหลักหน่วยหลักสิบอะไรเงี้ยครับผมสมมติว่าจ่ายค่าบ้านหัก tax หักภาษีหักทุกอย่างนะครับก็ยังมีเงินเหลือเก็บถ้าตีเป็นเงินไทยก็คือหลักหมื่นอยู่ดีครับผมสรุปนะครับผมก็คือค่าครองชีพถูกรายได้สูงอันนี้เฉพาะตัวผมเองนะไม่เอาเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับอันนี้ที่ผมได้มาจริงๆและเจอกับตัวจริงๆนะครับสำหรับข้อสุดท้ายนะครับเก็บตังค์ได้เท่าไหร่แล้วนะครับอันนี้ก็คือที่ผมให้ทายในคลิปก่อนๆนะครับว่าผมจะมีเงินหนึ่งล้านบาทตอนไหนนะครับแล้วใครที่ตอบได้ใกล้เคียงที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะมีของขวัญนะครับจากออสเตรเลียส่งไปให้นะครับณตอนนี้นะครับผ่านมาสามเดือนนะครับก็คือเก็บเงินได้ไม่ตามเป้าครับทุกคนเพราะว่าเที่ยวเยอะนะครับช็อปด้วยนะครับผมแล้วก็ส่งเงินกลับให้ที่บ้านจ่ายเงินค่างวดรถนะครับก็เตรียมจะซื้อรถอีกนะครับผม ก็เลยไม่ตามเป้านะครับ ใครที่ทายไว้ว่าสิ้นปีนี้อาจจะได้นะครับผมก็อาจจะไม่ถูกนะครับทุกคนอืมแก้ไขคำตอบไม่ได้แล้วนะ อีกเรื่องนึงนะครับผมเนี่ยคือจ้างทีมงานตัดต่อคลิปนี้ครับผมโดยที่ไม่ได้ตังจาก YouTube สักบาทครับศูนย์บาทครับทุกคนเพิ่งเปิดรายได้ YouTube ได้วันก่อนครับแต่ว่าไม่ได้ตังค์สักบาทเลยครับทุกคนนั่นแหละครับผมก็จ่ายค่าทีมงานจ่ายค่าอะไรไปเยอะอยู่นะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังอยากจะเห็นช่องนี้อยู่นะครับผมก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผมติดตามช่องผมด้วยนะครับอย่าลืม Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อนะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะครับเดี๋ยว Q and A รอบหน้าไม่รู้ว่าจะครบรอบกี่เดือนนะครับผมทิ้งคำถามไว้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้นะครับหรือว่าไปที่อื่นก็ได้นะทั้ง Tiktok Facebook แล้วก็ YouTube นะครับที่นี่ได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะมาตอบนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้า Line กลุ่ม OpenChat ของผมนะครับมาพูดคุยกันนะครับผมก็อยู่ที่ใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับผมจริงๆก็เป็นโควิดไม่ได้มีแบบอาการอะไรเลยนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปพบกับความสนุกของวัยรุ่นออสเตรเลียนะครับไม่รู้ว่าผมจะไปที่ไหนนะครับถ้าอยากรู้ต้องติดตามนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายครับ